สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ JeedJaa Channel ค่ะ วันนี้เห็นนะคะว่าบรรยากาศแปลกๆไปนะคะส้มไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ อยู่กับ คุณตั้นธนกรนะคะ ซึ่งคุณตั้นนะคะเคยมาเป็นเพื่อนผู้ช่วยในการทำขนมของส้มแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ในการทำบลูเบอรี่ชีสพายนั่นเอง้
เย
แต่วันนี้นะคะ เห็นเราแต่งตัวแบบนี้เราไม่ได้อยู่ที่แคลิฟอร์เนีย หรือว่าอยู่ที่โตเกียวใด ๆนะคะแต่วันวันนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่นี่แหละค่ะ ใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ
แต่วันนี้ว่าเชียงใหม่เนี่ยอากาศเย็นมากนะคะเมื่อเช้าเนี่ยสิบเอ็ดองศาเอง
หนาวมาก
อืมเราก็เลยต้องใส่แบบอะไรแบบนี้กันนะคะ แปลกตานิดนึงอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มวันนี้นะคะส้มมีเมนูนะคะที่จะแบบ นุ่มๆฟูๆนะคะ เหมาะกับอากาศหนาวมาให้ทุกท่านได้ลองทำกันนะคะ นั่นก็คือแซนด์วิช ไข่หนานุ่มมากเลย
น่ากินละ
เดี๋ยวขอดูให้โชว์แบบใกล้ๆนะคะ ดูความหนาของไข่นะคะทุกคน อ่า จะทำยังไงก่อนที่เราจะไปทำกันเราต้องชิมกันก่อนถูกไหม
ใช่
อ่ะค่ะ ของคุณค่ะ
เอาเหรอ กินเลยเหรอ
กินเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับโปรตีนเยอะมากครับ ดูจากไข่แล้ว อ่ะ
อ่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ชิมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม อืม
อืม อืม
มีความไข่นุ่มมากทุกคน นี่ อืม แบบ เป็นเมนูที่แบบไข่สะใจจริงๆเลยนะคะ อืม อร่อยไหมคะ
อร่อยครับผมสุดยอดเลย
อื ม เพื่อมันกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนเราจะมาทำการต้มไข่กันก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เราจะทำการต้มไข่นะคะ ให้เป็นไข่แบบไข่ต้มสุกเลยนะคะ ก็แบบสิบนาทีเลยเนาะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ รอสิบนาทีนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ ไข่ต้มของเราก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนถัดไปเลยนั่นก็คือการ บดไข่นั่นเองค่ะ ก่อนบดนะคะ เดี๋ยวส้มจะทำการแยกไข่ขาวไข่แดงก่อนนะ นี่ตอนนี้เราแยกไข่ขาวไข่แดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการ บดกันค่ะ เรามาเริ่มที่ไข่ขาวกันก่อนนะคะ เราก็จะใช้ส้อมบี้บี้ก่อนเนาะ ถ้าใครมี ที่บด บดมันนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ วันนี้ไม่ได้เอามาเนาะ พอเราบดไข่ขาวได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะที่เราจะใช้อุปกรณ์สำคัญของเราเลยก็คือนี่ เราต้องบดไข่ผ่านกระชอนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปกันเลย อ่าตอนนี้เราบดไข่ขาวผ่านกระชอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาบดไข่แดงกันต่อเลยนะคะ ก็คือ ใส่ลงไปในโถเดียวกันเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าถามว่าทำไมต้องแยกด้วยนะ เพราะว่า ไข่ขาวว่ามัน มันบดได้ยากกว่าไข่แดงเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากบดไปพร้อมกันก็ได้เลยนะคะ ต่อเลยค่ะนี่ อืมไข่แดงจะมีความบดง่ายกว่า ขั้นตอนการบดไข่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหนื่อยอยู่นะคะ อ่ะต่อไปนะคะเราจะมาทำการ ปรุงรสให้ตัวไข่นุ่มของเรานะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือ พริกไทยนิดหน่อยนะคะ มายองเนสค่ะ จากนั้นก็คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้ตัวไข่นุ่มของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมีลักษณะครีมครีมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทาบนขนมปังนะคะ ไปประกอบร่างแซนด์วิชกันค่ะ